พลอากาศเอกสมนึกสวัสดิ์ถึกครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษศูนย์เตือนภัยแห่งชาติกระทรวง ไอ ซี ที ครับ ก็คือเป็นศูนย์เตือนภัย ศูนย์เตือนภัยในบริบทของการเตือนภัยเนี่ยส่วนมากแล้วเราจะเตือนภัยแบบเป็น early warning คือเตือนภัยล่วงหน้า การเตือนภัยล่วงหน้าเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร ก็คือเราเตือนภัยล่วงหน้าให้ประชาชนเนี่ยได้มีเวลาที่จะ เผชิญกับภัย ให้เขาได้มีเวลามากที่สุด ที่จะเตรียมตัวหนีภัยพูดง่ายๆเตรียมตัวหนีภัยมีความพร้อม ในในภาวะวิกฤตหมายความว่าภาวะวิกฤตมันเกิดได้ไม่ใช่เฉพาะภัยอย่างเดียว คุณจะต้องตระหนักก่อน แล้วต้องรู้จักปกป้อง ทรัพยากรปกป้องพื้นที่ของของตัวเองไม่ให้ภัยพิบัติมันเกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ เช่นการทำลายป่า ป่าการทำลายป่าเกิดภัยเยอะแยะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้เป็นต้น
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ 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 จ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา
ครับผมผมธนกิจจันทนสุขนะครับ ในนามกลุ่มหลงฝูงนะครับออฟโรดกับประธานกลุ่มนะครับคุณธัญญาหยุ่นตระกูลนะครับ วันนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติและ ดีใจมากเลยครับที่ได้มีส่วนร่วมกับการฝึกครั้งนี้นะฮะ วันนี้เราที่เรามาวันนี้นะเราให้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับรู้จักรถออฟโรดนะครับอุปกรณ์ การเตรียมตัวนะครับในการใช้รถออฟโรดนะฮะฝึกทักษะ การขับการดูลายการฝึกทุกคนนะครับให้ความร่วมมือนะครับและความสนใจดีมากเลยครับแล้วก็สามารถฝึกไปกับเราเนี่ย เข้าใจได้ไวครับผมแล้ว เราหวังเราหวังว่านะครับจะมีโอกาส ใช้ทำงานร่วมกันระหว่างออฟโรดกับ โครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปครับผม
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เรา
ชุดรัดกุมนะครับแต่งกายชุดรัดกุม พร้อมอุปกรณ์ พร้อมอุปกรณ์ พร้อมเป้สะพายหลังภายในห้านาทีที่บริเวณเสาธงครับ
ทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมนก็พ พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตาไม่แห้งหายไปแม้เส้นทางไกลห่างเพียงไหน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม